EP นี้นะคะนุชจะพาไปเช็คอินกันที่สำนักงานใหญ่ e-commerce อย่าง Amazon แล้วก็ไปเชียร์อเมริกันฟุตบอลติดขอบสนามกันเลยค่ะ
ตอนเดินนี่เอื่อยมากแต่พอเห็นน้ำตกแล้วจะทำเป็นแบบคึกคักขึ้นมาเลยนะ
วันนี้นะคะจะพามาเที่ยว Amazon นะคะ เป็น Headquarters สำนักงานใหญ่ Amazon อยู่ที่Seattle ถนน 7th Street นะคะที่นี่ก็ข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวเข้าไปดูกัน เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าคนทั่วไปก็จะได้เข้าแต่ ด้านนอกนะคะบริเวณที่ให้นักท่องเที่ยวเข้าไปซื้อของ Amazon Go อะไรเงี้ยแต่อันนี้จะเข้าไปดูออฟฟิศบรรยากาศการทำงานของเขาล่ะ โอ้โห Exclusive มาก ๆ เลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะต้นไม้เขาปลูกร่มรื่นมาก โดมแก้วเลยนะเนี่ย เป็นกระจกหมดเลย ทุกคน แต่ว่าวันนี้ที่มาถึงนะคะ พอดีว่าถนนมันก็มีประท้วงนิดนึง แล้วก็ผู้คนมากมายเนาะบางจุดเขาก็อาจจะมีแบบการ์ดกันเอาไว้ไม่ให้เข้าบางจุด แต่ว่าตึกนี้เนี่ยเป็นจุดไฮไลท์ของเขาเลยที่เรียกว่า The Sphere นะคะ The Sphere ที่เป็นโดมรูปทรงกลมอ่ะแล้วข้างในเนี่ยก็จะเป็นแบบต้นไม้นานาชนิด แล้วส่วนใหญ่เป็นต้นไม้ป่าเมืองร้อนแบบสไตล์อเมซอนเหมือนอยู่ป่าอเมซอนเลย ข้างในนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบที่นั่งทำงาน
Wow.
มีคาเฟ่ให้พนักงานที่ทำงานเนี่ยมาจัด meeting เล็กๆได้เป็นกลุ่มย่อย หรือว่ามี guest มาจากข้างนอกแล้วเข้ามาพูดคุยได้ แล้วก็จะสร้างบรรยากาศให้เหมือนกับไม่ใช่ที่ทำงาน แต่ว่าเป็นที่ที่มีพื้นที่สีเขียวให้มากที่สุดเป็น indoor โดมอันนี้ก็เลยถูกสร้างขึ้นนะคะ อันนี้เพิ่งสร้างเสร็จเองเนาะถือว่าเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็ไฮไลท์แห่งใหม่ของ Seattle Downtown เลยนะ อันนี้ถ้าเกิดเราเป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยแล้วเราอยากจะเข้ามา Amazon Go อ่ะเราก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันของ Amazon ก่อน นะแล้วพอดาวน์โหลดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีขั้นตอนว่าเราก็ใช้บาร์โค้ดหรือ QR code ที่เราได้มาอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยสแกนเข้าเนาะสแกนเข้าเพื่อที่จะไปซื้อของมันเป็น e-commerce อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะต้องซื้อของในผ่านระบบออนไลน์หมดนะคะ ในร้านนี่ก็จะเหมือนกับร้านสะดวกซื้อทั่วไปอ่ะที่พนักงานเขาก็ลงมาซื้อได้ หรือว่านักท่องเที่ยวเดินไปแล้วหิวน้ำหิวกาแฟ หิวขนม ของว่างอาหารกลางวันอาหารเย็นก็เข้ามาซื้อได้นะคะ ที่นี่ก็จะเปิดทุกวัน ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์นะแต่นี่มาวันธรรมดา นี่ก็เดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาขายอะไรกันบ้าง เนาะดูแล้วหน้าตาก็เหมือนร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะมีขนมปังเบเกอรี่ขนม ราคานี่ไม่ได้แพงเลยนะ เพราะว่า เขาก็จะมีราคาเนี่ย ลดราคาช่วงนี้ช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เป็นอาหารกล่องเนอะก็ไมโครเวฟได้ คือก็คล้ายๆแบบบ้านเรานั่นแหละ สะดวกซื้อบ้านเราอะแหละเนอะแต่ที่นี่เขาก็อาจจะทำราคาพิเศษให้กับสมาชิกผู้มีแอปพลิเคชันอะไรต่างๆ นี่ อันนี้ก็จะเป็นน้ำ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นแบบ เพื่อสุขภาพแล้วก็เป็น ขนมนมเนยที่เขาเลือกมาแล้วอะเขาเลือกมาแล้วให้ผู้บริโภคของเขานะคะ ก็จะถูกสั่งมาจากทั่วโลก อันนี้ก็จะเป็นกาแฟเนาะแก้วละ2เหรียญกว่า นี่ จุดที่คนนิยมมาถ่ายรูปเช็คอินกันนะคะ ส่วนอันนี้เรามาอีกตึกหนึ่งใกล้กันนะคะ เป็นเหมือนกับตึก1ตึก2อย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นออฟฟิศที่ทำงานจริงๆนะ ก็เป็นตึกสูงนะที่เพิ่งสร้างใหม่เหมือนกัน แล้วก็นักท่องเที่ยวก็มาชอบถ่ายรูปด้านนอก ตรงนี้
นี่นะคะ มาแอบเข้ามาในออฟฟิศนิดนึง
คือดูไม่ค่อยออกอะว่าเป็นพนักงานอะก็โอเคก็มีป้ายห้อยคออะไร แต่บรรยากาศก็ชิลแต่งเนื้อแต่งตัวสบายๆ เหมือนไปเที่ยวนักท่องเที่ยวตลอดเวลา <chuckles> อันนี้จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินคล้ายๆล็อบบี้โรงแรมเลย เรามาถึงเขาต้องถ่ายรูปแล้วด้วยนะ อาจจะเป็นมาตรการในการรักษาความปลอดภัยของเขานะคะ เราก็ต้องแลกบัตร นี่ ตรงนี้ก็จะเป็น เขาก็สนับสนุนให้พนักงานเนี่ยเลี้ยง น้องหมาน้องแมวเลี้ยงสัตว์ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะมีเอาสุนัขเอาแมวมาเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น มี treat ให้ นี่บัตรเสร็จแล้ว ติดบัตรปุ๊บเดินเข้าปั๊บ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องไปสแกน QR code ที่ทางเข้าก่อน เพื่อที่จะเข้าไปดูข้างในได้ พอเข้าไปปุ๊บ เจอร้านกาแฟก่อนเลย ร้านกาแฟนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็ให้กับพนักงานนะกินฟรี อาจจะมี limit ว่าวันละ 1 2 3 แก้วอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่ต้องจ่ายเงิน แต่ถ้าเราเป็นนักท่องเที่ยว visitor เข้ามาเนี่ย เราก็ต้องจ่ายเงิน แต่ก็มันก็ไม่ได้แพงมากนะคะ เมื่อเทียบกับข้างนอก เพราะจริงๆมันก็เหมือน service ให้กับพนักงาน ให้ staff ที่ทำงานที่นี่ อันนี้นุกก็ซัดคุกกี้ไป1อัน ก่อนที่จะขึ้นมาดูสถานที่ทำงานจริงนะคะ ก็เดินขึ้นลิฟต์มาตามทางเดินนี่ เข้ามาถึงเนี่ย คือเหมือนโรงแรมเลยอะ ไม่ค่อยเหมือน ออฟฟิศเท่าไหร่
นี่ชั้น 17 นะคะ ก็ให้ทุกคนเนี่ยออกมานั่งหายใจได้บ้าง นะคะ คุณภาพชีวิตของคนทำงานพนักงานที่นี่ก็ต้องดีเหมือนกัน ไม่ใช่นั่งก้มหน้าก้มตาปวดคออยู่ที่หน้าคอมนะคะ นี่ แอบมาเล่นกับน้องหมาที่เอามาจากบ้านด้วยก็ได้
นี่บรรยากาศนี่ที่เขานั่งนี่เขาไม่ได้นั่งกินกาแฟกันเล่นๆนะครับเขาทำงานกันอยู่นะครับ เห็นอย่างเงี้ย นี่นะคะ นี่ คู่นี้เขาก็ นั่งประชุมไปด้วย เห็นเปล่าว่าเขามีน้องหมามานั่งทำงานด้วยจ๊ะเอ๋ สำหรับนักท่องเที่ยวหรือ visitor อย่างเรานะคะ ก่อนกลับเราก็ เขียนแปะโน้ตไว้เป็นที่ระทึก เอ้ย ที่ระลึกแป๊บหนึ่ง ให้เป็นเหมือนกับ leave note เอาไว้อะ จะขอบคุณ จะเขียนขอบคุณ เขียนอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ให้คนอื่นๆเขามาว่า เอ้ย มีคนไทยมาเขียนบ้างหรือเปล่าเนี่ย อ้าว แล้วดิฉันทำอะไรล่ะ อ๋อ เขียนผิดด้านนะคะ original นุสบานะคะ ต้องผิดด้าน ผิดแบบ ผิดกฎ <laughs> ผิดด้านแปะปุ๊บ รื้อใหม่ปั๊บ อายมาก ไม่เป็นไร แก้ใหม่ได้ อ่ะ เขียนใหม่ค่ะ เปลืองกระดาษเข้าไปอีก เสียเวลาเพื่อนๆอีก ฝรั่งงง เจ๊ เจ๊ เจ๊เป็นไรมากไหมเนี่ย คนอื่นเขาเสร็จกันแล้วอะ <chuckles> แต่เรายังอยู่ที่เดิม เอาไม่เป็นไร เอาใหม่ ซวบเสร็จ นะ ไปต่อ โอเค คือบรรยากาศของที่ทำงานนี่มันเป็นอะไรที่เหมือนเดินอยู่ในร้านกาแฟหรือคาเฟ่หรืออะไร คือทำงานกี่โมง เพื่อนๆ <laughs> อยากทำงานที่นี่บ้างอ่ะ โอ้ฉันจะได้ทำไหมเนี่ย มาสมัครเป็นแม่บ้านได้ไหม บรรยากาศการทำงานคือน่าทำมากอ่ะ คือคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ก็ทำงานกันอย่างนี้นะ เขาจะไม่มานั่งเป็นออฟฟิศแบบ นั่งหัวปักหัวปำเครียดเคร่งเครียดกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะได้รีแลกซ์ ที่นี่เขาก็โลกร้อนนะคะ ก็เพื่อสิ่งแวดล้อมก็ใช้ปั่น จักรยานไฟฟ้ากันมีทุกมุมเมืองเลย ให้ทั้งนักเรียนนิสิตนักศึกษาเราก่อนกลับเราแวะมา จกของฟรีนิดนึงก่อนนะคะ เป็นกล้วย เนาะทำไมต้องเป็นกล้วยล่ะ รู้เปล่า เพราะว่าอะไร เพราะว่า Amazon เนี่ยกล้วยเยอะ <chuckles> ใช่ไหม ใช่ป่า Amazon ไง กล้วยนี่ที่อเมริกาหากินยากนะ ส่วนใหญ่เขานำเข้ามาจากอเมริกาใต้นะ
เอาเป็นที่ระทึก เป็นที่ระลึก
อ้าว นี่ดิฉันก็มาโผล่นะคะที่ Big Match ระหว่าง Ohio State กับ University of Washington หรือ UW นะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นวันโหที่นักเรียนนักศึกษาที่นี่เนี่ยเขาต้องไปเชียร์กันให้สนามถล่มทลาย เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่า Ohio State เนี่ยเป็นทีมที่เบอร์1ของอเมริกา คืออะไรอ่ะ forever เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย ทุกคนก็คงคาดหวังว่ามันก็ชนะยากแหละ จะไปชนะทีมอันดับหนึ่งของอเมริกาเขาอย่าง Ohio State อะเนาะ
เรามีคนแปลกปลอมหนึ่งคนที่เราไม่อยากจะเดินด้วย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะโดนลุมตึบ นะคะ มันคือ Ohio State ศิษย์เก่า ที่แทรกซึมเข้ามานะคะ เป็นพวก หนอนบ่อนไส้ <laughs> ว้ายเจอพวกเดียวกันด้วย เจอพวกเดียวกัน <laughs> รอดไป ไม่อย่างนั้นอาโชว์หน่อยสิ อ๋อศิษย์เก่าเหรอคะ อ๋อศิษย์เก่า ก้นกุฏิ เดี๋ยวดูรอบนี้ นะคะ มาแข่งบ้านเขานะ ก็ต้องทำใจนิดนึง Ohio State นะคะ ก็น่าจะเป็นชนกลุ่มน้อย โอ้เขาก็จะมีบรรยากาศคึกคักนะคะ เหมือนปาร์ตี้ที่มารวมตัวกัน ก็จะเป็นซุ้มๆ มีเกมอะไรต่างๆ ให้เล่นกันนะ ก็จะเป็นที่แบบ hang out เอ้ยไม่ใช่แบบมารวมตัวปาร์ตี้กันก่อน บิวอารมณ์กันฟุบฟับฟุบฟับ drink เริงกันบงเบียร์นิดหน่อย เพื่อเป็นสีสัน เห็นไหมมีเครื่องดื่มครบ พี่คนนี้ก็เข็นมาทั้งลังเลยนี่ รื่นมาทั้งลังเลยนะคะ มาเป็นรถกระบะ อันนี้จริงๆ แล้วเป็นลานจอดรถของมหาลัยนะคะอยู่วอชิงตัน UW นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันถูกเปลี่ยนเป็น ที่ปาร์ตี้จอดรถไปด้วยกินไปด้วยนอนไปด้วย ของบรรดาแฟนเกมทั้งหลาย เนี่ย
ตอนนี้ต้องเก็บหมวกก่อน เพราะว่าถ้าเอาหมวกมาตอนนี้น่าจะตาย
เอาหมวกอยู่ไหน
เก็บก่อนที่
เอาผ้าคลุมไว้ คือว่าการแข่งขันเกมนี้เนี่ยจริงๆเป็นอเมริกันฟุตบอลนะที่นี่เนี่ยเขาก็เรียกฟุตบอลนะ ส่วนจริงๆกีฬาฟุตบอลเนี่ยที่เราเตะกันอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยเขาก็เรียกว่า soccer เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าพูดผิดนะคะ soccer คือฟุตบอลของบ้านเรา หรือ ที่เราเล่นทั่วๆไปที่เราเห็นทั่วๆไป แต่ว่าถ้าอเมริกันฟุตบอลที่นี่เนี่ยเขาเรียกว่าฟุตบอล เพราะฉะนั้นวันนี้คือการแข่งขันฟุตบอลซึ่งเป็นอเมริกันฟุตบอลนั่นเอง
นี่ที่เราเห็นที่ลานเนี่ย คนจัดสปอนเซอร์เนี่ยจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครองหรือไม่ก็ศิษย์เก่าทั้งนั้นเลยนะ alumni เขาเรียกศิษย์เก่านี่ alumni ใช่ไหมเขาก็จะมาช่วยโดยการแบบทำร้านอาหารทำออกบูธออกอะไรต่างๆเนี่ยคือไม่ได้ขายนะฟรีนะ ที่เป็นบูธอาหารต่างๆที่เขาตั้งกันอยู่ในลานจอดรถเนี่ยคือแจกให้ใครก็ได้อะเดินมากินได้เลย คือไม่ได้คิดตังค์ไม่ต้องซื้อไม่ต้องอะไรตอนแรกอะเราก็ลังเลแบบหิวก็หิวเนอะอาหารเช้าไม่ได้กินอะเพราะว่าตื่นแต่เช้าอะ คือคนที่นี่เขาก็น่ารักมากอะคือมีน้ำใจเนาะไม่เหมือนที่คิดนะคะ อันนี้ก็เป็นทางเดินนะก่อนเข้าสนามไป ก็จะเป็นธรรมเนียมนะคะว่า เราเป็นชนกลุ่มใหญ่นะคะชนกลุ่มน้อยที่เป็น Ohio State เสื้อสีแดงก็จะต้องโดนกดขี่ข่มเหงกันไปนะคะเพราะว่าเด็กๆกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็จะไปเห่าใส่ทุกคนนะคะที่ใส่เสื้อสีแดงหรือว่าเป็นทีมตรงกันข้ามเนาะ เพราะสัญลักษณ์เขาเนี่ยคือน้องหมาฮัสกี้นะคะเขาก็จะต้องเห่าไปตลอดทางนี่
เป็นฮัสกี้ไง ถ้าอยากโดนเห่านะคะก็ต้องใส่เสื้อสีแดง ถ้าอยากโดนเห่าเพราะว่ายูดับเขาคือฮัสกี้นะเขาต้องเห่านะ
ดูดิทุกรุ่นทุกวัยนี่ก็มาเชียร์กันแบบ ศิษย์เก่าเขาแข็งแรงมากอะ อเมริกาเพราะว่าวันๆเนี่ยเขาไม่เดินห้างกันนะเขาไม่ทำอะไรนอกจากดูกีฬาอันนี้คือเป็น วัฒนธรรมของคนอเมริกันนะคะเสาร์อาทิตย์เนี่ยพาลูกไปดูกีฬาแล้วเขาจะซื้อตั๋วเป็นตั๋วปีเลยนะเขาไม่ได้แบบว่าคอยซื้อ book ออนไลน์ต่อครั้งนะเพราะว่าตั๋วปีจะถูกกว่า
ฮัลโหลกันจ้า
เพราะฉะนั้นในอาทิตย์ใน1ปีเนี่ยก็จะเหมือนกับมาได้ทุกอาทิตย์อะถ้าไม่มาก็ขายต่อแล้วมันจะมีกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะศิษย์เก่าเนี่ยรุ่นแบบรุ่นเก่าลายครามเนี่ย70-80ขึ้นไปเลยนะ เขาใช้วิธีซื้อตั๋วฟรีแล้วก็เอามาขายต่อ นะแล้วพวกนี้ได้ที่ดีด้วยนะเพราะว่าเป็นรุ่นเดอะไงอยู่มานานน่ะ ก็จะได้ตั๋วแบบล็อตที่ดีมากคือได้แถวหน้า ได้จุดที่ดีที่สุดนะคะแล้วคุณป้าคุณน้าคุณอาพวกนี้บางปีก็ชวนเพื่อนกันมาเนาะจนหัวงอกเลยอะมานั่งดูอะแต่บางปีถ้าไม่มาหรือว่าติดภารกิจอะไรเขาก็จะขายต่อซึ่งไม่ผิดกฎหมายนะถูกแล้วราคาก็สมเหตุสมผลอาจจะแพงกว่าอยู่แล้วเพื่อเป็นกำไรให้พี่ป้าน้าอาแกเขานะคะ เหมือนสวัสดิการสังคมอย่างหนึ่งไปเลยอะ <chuckles> หารายได้จากตรงนี้ตอนแก่ได้ อันนี้เรามาถึงตอนสนามยังไม่คนเข้าเนอะก็มาเช็คที่นิดนึงว่าที่ของฉันอยู่ไหนนะรู้ไหมว่าเด้งไปเด้งมาหาที่ไม่เจอเพราะว่าดูยากมาก คือทำไมมัน <tsk> เรานั่งผิดที่เนี่ย 2-3 รอบอะเพราะว่ามันมีหลายโซนมากเลยอะคิดดูดิ แต่ว่าคนที่ซื้อตั๋วเก่งนี่คืออะไรรู้ป่ะเขาจะดูพระอาทิตย์ว่าสมมติว่า อ่ะช่วงเช้าเนี่ยพระอาทิตย์มันจะขึ้นฝั่งไหน เขาก็จะไปนั่งฝั่งที่ไม่โดนพระอาทิตย์ นึกออกไหม
ตอนนี้คนยังไม่เข้าสนามมาก
เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันร้อนมากเลยอะถ้าเราต้องนั่งตากแดดแบบทั้งวันน่ะ
นี่
ครึ่งวันอะครึ่งวันเนี่ยหน้าดำไปเลยซีกนึงนะเพราะว่าตากแดดแต่ในขณะที่คนที่เขาเก่งเนี่ยเขาก็จะรู้ละเอ้ยเขาต้องซื้อฝั่งโน้นเพราะว่า
ทีมฮัสกี้
ตรงโน้นเนี่ยมันจะไม่โดนแดด แต่ของดิฉันน่ะเหรอผิดฝั่งค่ะตากแดดกันไปเดี๋ยวมีรูปให้ดูเป็นไอ้โม่ง เสื้อนักกีฬาคนเก่งเนาะก็เหมือนฟุตบอลนะคะก็จะมีเสื้อทีมเสื้อนักกีฬาตัวท็อปตัวเก่งตัวดังต่างๆอย่างเงี้ย เขาจะมาเซ็นเอาไว้ราคาก็จะประมาณ หลักร้อยเหรียญขึ้นไปนะคะ100เหรียญ200เหรียญ300เหรียญอะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าใครได้ไปเก็บเนี่ย ก็เป็นที่ระลึกแล้วก็ไปติดกรอบได้เลยอ่ะ ก็ได้ลายเซ็นของจริง original นะตรงนี้คือของแท้แน่นอน เพราะมาขายอยู่หน้า stadium ที่ทุกมหาลัยเนี่ยเขาก็จะทุกมหาวิทยาลัยเขาก็จะแข็งแรงของเขานะมี rank มีอะไรเหมือนฟุตบอลเลยนะคะ นักกีฬาช่วงมาวอร์มนะช่วงมาวอร์มแล้วก็จะมาดูแบบถ้ามาเร็วก็จะได้มาดูนักกีฬาที่เราแบบชอบมาเชียร์อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ก็มาเกาะขอบสนามแล้วนะคะ ขณะนี้เขาก็กำลังวอร์มอยู่นุชนั่งอยู่ฝั่ง Ohio State เพราะคุณสามีเขาศิษย์เก่า Ohio <laughs> แต่ตัวเองเชียร์UW นี่ เอาสิ นู่นฝั่งโน้นก็จะเป็น ฮัสกี้
ฮัสกี้มาแล้วทุกคน อันนี้เป็นบรรยากาศนะคะก่อนที่กีฬาจะเริ่มนะทีมเชียร์ลีดเดอร์ดาวโรงเรียนมหาลัยอะไรต่างๆนี่เขาก็จะออกมานะคะ เดินรอบสนามก่อนทักทายผู้คน ก็ปิ๊งปิ๊งสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้เป็นบรรยากาศก่อนที่จะเริ่มการแข่งขันเนาะก็จะเป็นประเพณีแหละทุกแมตช์เขาก็จะมีวงดุริยางค์พาเหรดเหมือนประเทศเราแหละแต่ที่นี่เขาก็เต็มเหนียวมากอ่ะ คือแบบ ซ้อมกันหนักหนาสาหัสนะดูดิอย่างกับวงโยธวาทิตขนาดใหญ่อะนะคะแล้วก็ดรัมเมเยอร์นี่คือแบบเหมือนกายกรรมเปียงยางมา คือแบบโหตัวอ่อนกระโดดโลดเต้นตีลังกาเหินเวหามาก ก็ให้เห็นบรรยากาศนะคะแล้วก็พิธีเปิดนี่คือแบบยิ่งใหญ่มากนะเอา F16 มาบินนะคะ F16 นะคะ2ลำบินผ่านสนามคือแบบอลังการงานสร้างมากเกิดมาไม่เคยเห็นมาก่อนขยี้ตาแทบตายอัดกดอัดแทบไม่ทัน คือกีฬาอเมริกันฟุตบอลน่ะ บอกตรงว่าดูไม่เป็น แต่ว่าคุณลูกๆกับคุณสามีเนี่ยเขาดูเป็นเพราะเขาดูทุกอาทิตย์นะอยู่ที่บ้านเนี่ยเขาก็จะดูแบบทางทีวีนะคะเขาก็เชียร์ทีมของเขาอะไรอย่างนี้กันนะคือมันก็กระดึบไปกระดึบมาแบบว่า <laughs> มันไม่เล่นรวดเดียวจบไงคือเขาจะมีเส้นอย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องเหมือนกับรุกไปรุกมาแบบของใครของมันอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะแต่รวมเสร็จแล้วเนี่ยก็ใช้เวลาตั้งแต่10 โมงอะเนาะถึงประมาณจบประมาณเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงอะ หลังจบการแข่งขันนะคะเราก็เดินกลับเราก็จะเดินผ่านตึกที่สร้างโดยบิล เกตส์นะคะเรียกว่าตึกเกตส์ถ้าจำไม่ผิดคือ University of Washington เนี่ย อันดับหนึ่งของเขาเนี่ยคือ Computer Science นะ
ตึกใหญ่มาก ทันสมัยล้ำเลย ข้างในคงลงอุปกรณ์ไฮเทคเพียบ
อันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศไป hiking กันดีกว่าค่ะ ที่จะไปวันนี้นะคะก็จะเป็นน้ำตกที่สวยงามมากนะคะเส้นทางผ่านธรรมชาติเป็นอุทยานแห่งชาติของเขาด้วยนะคะชื่อว่า Franklin น้ำตก Franklin นะคะซึ่งขับรถจากตัวเมือง SEATTLE ออกไปเนี่ยก็ประมาณ
1 ชั่วโมง
นะคะก็ไม่ไกลมาก ระหว่างทางก็ผ่านบรรยากาศธรรมชาติ วอชิงตันนี่ถือว่าเป็น Evergreen State นะคะคือเป็นรัฐที่มีความเขียวแล้วก็ เต็มไปด้วยป่าไม้ธรรมชาตินะคะถึงได้มีพืชผลเกษตรกรรมอย่างวอชิงตันแอปเปิลมีไร่ไวน์มีโอ้โหปลูกผลไม้ได้ทุกชนิดสวยงามมากอันนี้เป็นระหว่างทางนะคะคือว่าทางมันก็ไม่ได้ง่ายนะถ้าใครขับรถเนี่ยต้องชำนาญทางอันนี้เพื่อนก็ขับ ให้นะคะซึ่งทางก็จะโค้งเป็นเหวเป็นเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ย เวลาโค้งหักศอกทีเราก็กรี๊ดไปทีนะคะข้างๆนี้ก็เป็นไหลเขาลงไปเลยอ่ะเป็นเส้นทางที่สวยงามมากอันนี้เราคือเดินทางเข้าป่าเลยนะก่อนมาต้องเช็คอุปกรณ์รถให้ดีนะคะแบบว่าน้ำมันยางอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่สังเกตว่าถนนเขาจะดีมากนะอันนี้คือเราขับขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะ เราขับขึ้นเขาไปเรื่อยๆเพราะว่าน้ำตกมันจะอยู่ด้านล่างแล้วอากาศก็เริ่มเย็นขึ้นเย็นขึ้นตรงนี้เนี่ยเขานิยมมา hiking ได้ทุกฤดูกาลเลยแต่ว่า high season ของเขาก็จะเป็นช่วงสปริงนะคือหมายถึงช่วงมิถุนายนแล้วก็ช่วง fall เนี่ยช่วงนี้ที่ไปเนี่ยประมาณแถวๆเดือนกันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยค่ะคือมันไม่หนาวเกินไปแล้วก็ใบไม้เริ่มเปลี่ยนสีมันใบไม้จะเป็นสีตอนนี้ยังไม่ค่อยเปลี่ยนมากนะแต่ถ้าเปลี่ยนแล้วมันจะเป็นสีเหลืองสีแดงหมดเลยอะทั้งเขาเลยนะก็สวยไปอีกแบบนึง นี้เรามาเร็วไปนิดนึง แต่ว่ามันก็จะได้ความมีแดดมีอะไรอย่างเงี้ยคือหน้าหนาวเนี่ยตรงนี้จะขาวหมดเลยนะทุกคนคือแบบ รอบๆนี่จะขาวไปหมดเลยรวมถึงเหมือนในภาพวาดอะนะมันจะเต็มไปด้วยหิมะปกคลุมใบไม้ใบไม้มันร่วงหมดแล้วแหละแต่ว่าปกคลุมตามกิ่งก้านอะไรต่างๆอ่ะอันนี้เราก็ถึงที่จอดรถละเราก็มาถึงละ Franklin Falls นะคะเป็นน้ำตกชื่อ Franklin คือแนะนำว่าที่นี่เนี่ยเหมาะกับ beginner เพราะว่าถ้าไปยากก็ต้องไปแบบ Mount Rainier แบบที่สูงที่ต้อง hiking แบบยากๆปีนป่ายเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ตรงนี้เนี่ยทางเขาทำแบบสะดวกสบายเหมาะกับนักท่องเที่ยวและมือใหม่หัดขับมากนะคะเส้นทางก็จะผ่านธรรมชาติเห็นต้นไม้เห็นอะไรต่างๆปลอดภัยนะไม่มีงูไม่มีแมลงป่องไม่มีหมีไม่มีเสือไม่มีอะไรนะคะเพราะว่าคนที่นี่เขาก็มักจะแบบอย่างว่าเสาร์อาทิตย์ดูกีฬาหรือไม่ก็มา hiking เนาะนี่คือกิจกรรมของเขาอะเขาก็มาเป็นแบบเหมือนมาแคมป์อะก็มาทั้งครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยบ้านที่เราเห็นอย่างเงี้ยระหว่างทางเนี่ยคือให้เช่านะ ที่นี่ในช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะคะคนเขาก็นิยมมาพักกันเนาะบางทีก็มาเดิน hiking เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกหิมะปกคลุมขาวสวยงามมากเลยนะคะ คือตอนขาเดินเนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นเหมือนเราไต่เขาอะน้ำตกนี่มันอยู่ด้านบน ระหว่างทางเราก็ผ่านลำธารต่างๆมีจุดแวะถ่ายรูปนะคะหรือแวะปิกนิกใครเอาข้าวมาก็เนี่ยนั่งตามโขดหินแล้วก็ปิกนิกกินข้าวได้อะไรได้ เนาะถ้าไม่หนาวมากก็เล่นน้ำได้นะคะก็เอาชุดมาเปลี่ยนอะไรต่างๆได้
นี่เรามาเจอต้นไม้5คนโอบนะคะ ลองแล้ว ฮึบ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  ต้นนี้นี่คือแบบว่า <laughs> คนเดียวไม่ได้ <laughs> คนเดียวไม่ได้ ไปต่อค่ะเราสามารถวิ่งได้เหาะได้ เขาก็มีคนมา ขึ้นมามีเพื่อนนะคะไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายไม่ต้องกลัวนะคะอย่าดูหนังหลอนมากนะคะ ที่ว่าจะมีคนป่าเข้ามาลักพาตัวเนี่ยมันไม่มีนะคะ <laughs> ไม่ต้องกลัว โอ้นี่มีทางดีเลย โอ้ อันนี้เขาเรียกเทรลไฮโซนะคะ มีทางดีมาก เอ๊ะเขาหงอนนาคบ้านเรานี่ยังยากกว่านี้เนาะนุชว่าเนาะ แล้วดูแข็งแรงด้วย
แล้วนี่ดูธรรมชาติมากเลยเขาใช้ไม้เนี่ยมาทำเป็นทาง trail ขอบ trail คือแบบ กลมกลืนมาก หรือใครอยากแนวปีนป่ายก็สามารถที่จะแบบว่า เดินบนขอนไม้ได้นะคะ เดินบนขอนไม้ได้ถ้าอยากแนวแบบปีนป่าย <laughs> มีทางดีๆไม่เดิน <laughs> โหนี่มีกระไดสวยงามทุกคน มีทางขึ้นอย่างหรูหรา ทางขึ้นนี่สวยกว่าบ้านเราอีก <laughs> พิงนะคะไม่มีผุไม่มีปลวกนะคะ <laughs> สามารถพิงได้ <laughs> ครั้งแรกเราเริ่มจากเบาไปหาหนักก่อน เราเริ่มจากอะไรที่มันง่ายก่อนนะคะ โอ้ อันนี้ต้องมี100 ปีอะค่ะ ต้นไม้นี่ต้องมีหลายร้อยปีแน่ นี่ก็เป็นทางขึ้นไปเรื่อยๆเพราะเรากำลังไต่เขาขึ้นนะคะ นี่ โอ้ระวังตกนะลูกนะอย่าไปนั่งแบบนั้นนะคะ ตอนนี้เรากำลังไต่ขึ้นความสูงนะคะ ก็ cardio เล็กน้อย อ้าวใครอยากโหนบาร์ อ้าวถึงแล้วนะคะน้ำตก Franklin <laughs> หลังจากเดินขึ้นมา ประมาณเท่าไหร่อ่ะ40 นาที ไปดูเลย ตอนเดินนี่เอื่อยมากแต่พอเห็นน้ำตกแล้วจะทำเป็นแบบคึกคักขึ้นมาเลยนะ ว้าว สวยมากๆตรงนี้ยากหน่อยระวังนะคะ ชิดในชิดใน ชิดใน ว้าว สวยมาก สวยมากค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูป ตรงนี้ขึ้นได้ป่ะ ว้ายเดี๋ยวตก วู้ฮู้ โอ้ ตรงนั้นก่อน เดี๋ยวถ่ายให้1 2 3อันนี้เนี่ยนะคะก็เป็นน้ำตก Franklin นะซึ่งอยู่ทาง East ของ Seattle นะคะเลย Snoqualmie Fall มานิดนึงนะคะก็จะมีเส้นทางให้มาถึงที่จอดรถเลยแล้วก็เดิน trail ลงมาใช้เวลา 40 นาทีนะมาตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องเดินกลับไปที่เดิมอีกเพื่อขึ้นรถกลับ <laughs> แต่ตอนนี้ชุ่มฉ่ำกับบรรยากาศรอบๆมากนะคะ ก็เป็นมุมเช็คอินถ่ายรูปที่สวยงามอีกมุมหนึ่ง เอารูปมาฝากกัน ตอนขึ้นนี่มันไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ไม่เหมือนตอนลง จะขึ้นไปทำไมเนี่ย <laughs> ตรงที่มีกระได ตรงที่มีกระไดให้ขึ้นไม่ขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็ ปีนป่ายโขดหินนะ นี่หินพวกนี้ต้องเป็นแร่แน่ๆเลย มันเหมือนหินแบบหินควอตซ์หินอะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบว่า ปีนหินเสร็จปีนกระไดต่อนะคะ ทำเวลาได้ดีมาก 40 นาทีขาขึ้น แล้วก็ลงนี่น่าจะเร็วกว่าขึ้นป่ะคะ ลงนี่น่าจะเร็วกว่า 40 นาทีนะคะ เพราะว่า เราลงตามแรงโน้มถ่วงโลก เย้ นี่ตอนลงนี่ก็จะแบบว่าชิลนะคะ เพราะว่า เขาก็ทำทางไว้ดีมากเลยอะ เนี่ยมันก็เป็นที่ที่เขาก็มา hiking กันนะ มาคนเดียวก็มานะ คนที่เนี่ยปลอดภัย แล้วต้นใหญ่มาก สูงเสียดฟ้า กี่คนโอบเนี่ย
เสร็จแล้วในที่สุดเราก็ มาถึงรถของเราแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นลานจอดรถที่เราใช้จอดก่อนที่เราจะลงไป ข้างล่างนะ ก็มีที่จอด ให้รถจอดสะดวกสบายปลอดภัยมาก นี่
นุชขอแนะนำมาซามิ กระดาษซับหน้ามันนวัตกรรมจากญี่ปุ่นผลิตจากวัสดุธรรมชาติ ซับมันดีกว่า 10 เท่า หน้าใสทันทีค่ะ ไม่ต้องมีแป้งเลย ใช้ด้านสีเทาอ่อนซับหน้านะคะ ซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขา ทางออนไลน์นะคะ สั่งซื้อได้ที่ Shopee Lazada TikTok Line Convi และ Facebook ค่ะ